สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอข่าวฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แกเร็ธ เบล แข้งซูเปอร์สตาร์ของเวลส์ออกโรงตอบโต้ มาก้า สื่อของสเปนที่บอกว่าตนเป็นเหมือนยุงที่มาสูบเลือดกับเงินของเรอัล มาดริด โดยบอกว่ามันเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและสื่อรายนั้นควรจะละอายกับการกระทำของพวกเขาด้วย แกเร็ธ เบล ปีกคนดังของทีมชาติเวลส์ตอบโต้ มาก้า สื่อชื่อดังของประเทศสเปนว่าทำตัวน่ารังเกียจสุดๆหลังจากที่อีกฝ่ายตราหน้าตนว่าเป็นเหมือนยุงที่มาสูบเลือดของเรอัล มาดริดตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเบลไม่ได้เป็นกำลังหลักของมาดริดอีกต่อไปทั้งจากการที่เจ้าตัวมักจะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอยู่บ่อยๆรวมถึงเวลาที่ได้ลงเล่นก็ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรอย่างไรก็ตามเวลาถึงโปรแกรมเกมทีมชาติแล้วนั้นเขามักจะมีสภาพร่างกายฟิตอยู่เสมอและยังโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งด้วยอย่างนัดล่าสุดก็เหมาคนเดียว2ประตูช่วยให้มังกรแดงเอาชนะออสเตรีย 2-1 ในเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกรอบเพลย์ออฟของโซนยุโรปได้ อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวทำให้แฟนบอลและสื่อของฝั่งมาดริดไม่พอใจในตัวเบลมานานเหมือนกันเพราะเดิมทีพวกเขาตั้งความคาดหวังในตัวเบลเอาไว้สูงมากซึ่งก่อนหน้าจะถึงเกมที่เวลส์เอาชนะออสเตรียได้นั้นมาก้าถึงขั้นตราหน้าแข้งวัย 32 ปีเลยว่าเหมือนยุงที่มาสูบเลือดแลกเงินของมาดริดแล้วไปเฮฮาอย่างสุดขีดโดยพวกเขาถึงขั้นตัดต่อรูปเบลให้เป็นยุงที่สูบบางอย่างจากตราสโมสรของมาดริดด้วยมาต่อที่ข่าวต่อไปเปิด9สถิติที่น่าสนใจของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ทั้งเอเมริก ลาปอกอผ่านบอลสุดเพอร์เฟกต์และเควิน เบอร์บรกอเจ้าพ่อยิงไกลเอปอพอกวาดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังนำเรือใบสีฟ้าครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลหลังลงเตะไปแล้ว 29 เกมเก็บได้ 70 คะแนนนำลิเวอร์พูลที่ลงเล่นเท่ากันอยู่เพียง1แต้มเท่านั้นลูกทีมของกวาดิโอลายังอยู่ในเส้นทางที่จะคว้าแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพโดยในซีซั่นนี้แมนซิตี้ทำสถิติที่น่าสนใจไว้ 9 อย่างดังนี้ 1. Perfect ลาปอกอเอเมริก ลาปอกอปราการหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำสถิติผ่านบอล110 ครั้งเข้าเป้าทั้งหมดโดยไม่มีผิดพลาดเลยในเกมที่ชนะเอฟเวอร์ตัน 1-0 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลเมื่อฤดูกาล 2003/01 4-2 เอปพสุดยอด กวาดิโอลา มีสถิติพาทีมคว้าชัยชนะเป็นเปอร์เซ็นต์มากสุด คะแนนเฉลี่ยต่อเกม และทำประตูต่อเกมเหนือกว่ากุนซือทุกคนในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ต้องคุมทีม 10 นัดขึ้นไป 3. กาเซโล กับตัวเลข 2 หลัก ชูเอา กาเซโล ฟูลแบ็กชาวโปรตุเกส มีส่วนร่วมกับ 11 ประตูที่เรือใบสีฟ้าทำได้ทุกรายการในฤดูกาลนี้ ยิงประตู 3 แอสซิสต์ 8 ส่งผลให้เป็นกองหลังของเอปพที่ทำได้ถึง 2 หลักรายแรกตั้งแต่ ดาวิด อลาบา ทำให้บาเยิร์น มิวนิกเมื่อฤดูกาล 2013/14 4. เบอร์ บรกเจ้าพ่อยิงไกล เควิน เบอร์ บรกเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียม ทำประตูในพรีเมียร์ลีกจากการยิงนอกกรอบเขตโทษไปแล้ว 21 ลูก มากสุดในบรรดานักเตะเรย์คือใบสีฟ้า นับตั้งแต่เขามาอยู่กับทีมเมื่อฤดูกาล 2015/16 5. แอสซิสต์คิง เบอร์ บรกนอกจากจะยิงไกลได้เยี่ยมแล้วนั้น เบอร์ บรกยังทำสถิติแอสซิสต์ที่ 80 ในเกมลงสนามพรีเมียร์ลีกนัดที่ 200 ของเขานัดพบ เอฟเวอร์ตัน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ส่งผลให้เป็นนักเตะที่แอสซิสต์มากสุดในการลงเล่น 200 เกมแรก 6. มาเรส แข้งความฮอตบอลยุโรป ริยาด มาเรส ทำไปแล้ว 6 ประตูในการลงเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ และหากเขาทำได้อีกประตูก็จะกลายเป็นนักเตะเรือใบสีฟ้า คนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ยิงได้ 7 ประตูขึ้นไปในแชมเปี้ยนลีกซีซั่นเดียว 7. มาเรส มาสเตอร์คลาส มาเรส ทำไปแล้ว 22 ประตูในการลงเล่นทุกรายการฤดูกาล 2021/22 ซึ่งเป็นผลงานยอดเยี่ยมสุดตั้งแต่มาเล่นในอังกฤษ 8. เอดอร์ซอน จอมหนึ่ง เอดอนซอน ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิล เป็นโกลคนเดียวในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถเก็บคลีนอนชีต 15 นัดขึ้นไปในทุกฤดูกาลตั้งแต่มาเล่นในเมืองผู้ดี 9. รัวกระสุนแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้กลายเป็นทีมที่ 14 ที่ยิงได้ถึง 200 ประตูในแชมเปี้ยนลีกจากนัดถล่มสปอร์ติ้งอลิสบอน 5-0 และใช้เวลาแค่ 97 นัดเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าทั้ง 13 ทีมที่ทำไปก่อนหน้านี้หลังจากอิตาลีตกรอบคัดเลือกรอบ 2 ของศึกฟุตบอลโลก 2022 ล่าสุด กาบริเอเล่ กราวิน่า ประธานสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีก็บอกเองว่าส่วนตัวแล้วอยากให้โรแบร์โต มันชินี่คุมทีมต่อไป ส่วนเหล่าสื่ออิตาลีต่างก็พร้อมใจกันพาดหัวในเชิงที่ช็อกสุดชีดกับผลงานของทีม กาบริเอเล่ กราวิน่า ประธานสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลี FIGC กล่าวว่าตนอยากให้โรแบร์โต มันชินีเทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลีอยู่ในตำแหน่งต่อไป แม้ว่าล่าสุดทัพอัสซูรีจะตกรอบคัดเลือกของศึกฟุตบอลโลก 2022 แบบพลิกล็อกก็ตาม เมื่อช่วงกลางปีก่อน มันชินีสามารถพาอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 มาครองได้จนทำให้หลายคนมองว่ามันกำลังจะกลับมาถึงยุคทองของอิตาลีอีกครั้ง แต่กลับกลายเป็นว่าในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก พวกเขาได้เพียงอันดับ 2 ในรอบแบ่งกลุ่มจากการมีคะแนนน้อยกว่าสวิตเซอร์แลนด์ 2 แต้ม และแม้ว่าในรอบรองชนะเลิศของรอบคัดเลือกรอบ 2 พวกเขาจะถูกจับมาเจอกับมาซิโดเนียเหนือ ซึ่งมีชื่อชั้นและขุมกำลังเป็นรองกว่าเยอะพอตัว แต่ทีมของมันชินี่กลับแพ้ไปแบบสุดช็อก0-1 จนทำให้นี่เป็นครั้งแรกที่อิตาลีไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 2 สมัยติดต่อกัน กราวิน่าเผยว่าผมหวังว่ามันชินี่จะอยู่กับเราต่อไป เขาทุ่มเทให้กับโปรเจกต์ของเราอย่างเต็มที่ ผมหวังว่าเขาจะลืมความผิดหวังจากการตกรอบครั้งนี้ได้เหมือนกับคนอิตาเลียนทุกคน และหวังว่าเขอาจจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปเพื่อที่จะได้สานต่องานของเราด้วยกันปอโดยด่วน มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างมากสำหรับแฟนๆของเรา แน่นอนว่าความร่าเริงจากเมื่อช่วงซัมเมอร์มันยังมีอยู่ แต่ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็ถือเป็นความขมขื่นครั้งใหญ่เหมือนกัน เราคาดไม่ถึงว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเด็กๆเหล่านี้ทำให้ประเทศของเรามีความสุขจนเหมือนอยู่ในความฝันกันอยู่เลย แต่เราไม่ควรจะตายใจอะไรทั้งนั้น และคืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่แสดงให้เห็นว่าเราจำเป็นต้องทำบางอย่างในด้านฟุตบอลของเรา เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่สมควรจะต้องทำกัน ยกตัวอย่างเช่น การแก้ปัญหาเรื่องที่นักเตะดาวรุ่งของเราไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าไหร่นักขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์หัวต่างๆของอิตาลีก็พาดหัวข่าวในเชิงช็อกสุดๆกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น อย่างเช่น ตูโตเตาโตสปอร์ตที่พาดหัวว่าโน ซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่าไม่นะ แบบยาวเยื้อยอยักษ์ลากัดเซตโตเดโลสปอร์ตที่ใช้ข้อความว่าตกรอบฟุตบอลโลก และคอริเอเร่เดโลสปอร์ตซึ่งใช้พาดหัวว่าไปลงนรกซะ เป็นต้น และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ